พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะเชื่อว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งพี่น้องคะที่เราตื่นขึ้นมาด้วยความชื่นชมยินดี และพร้อมที่จะพบพระคุณของพระเจ้า อยากจะแบ่งปันในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสองนะคะ อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และ อะไรดียอดเยี่ยม พี่น้องคะในเช้าวันนี้พี่น้องคะสิ่งที่อาจารย์เปาโลเน้นย้ำก็คือ อาจารย์เปาโลเรียกร้องชีวิตที่ให้เราทั้งหลายเลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์หรือแม้แต่อาจารย์เปาโลก็ดี ท่านได้เรียกร้องให้คริสเตียนเลียนแบบชีวิตของท่าน เพราะว่าท่านเลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์ฉะนั้นบุคคลที่เราควรจะเลียนแบบหรือทำตามมากที่สุดในโลกนี้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เพราะด้วยความที่เราทั้งหลายเป็นมนุษย์พี่น้องคะเป็นคนบาปเราผิดพลาดเสมอเราผิดพลาดทุกวันฉะนั้นการเลียนแบบพี่น้องคะองค์พระเยซูคริสต์ดีที่สุดค่ะพี่น้องเพราะจะทำให้เราเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นเป็นมีความคิดเหมือนพระองค์มากขึ้นมีทัศนคติมุมมองเหมือนพระองค์มากขึ้นฉะนั้นพระธรรมตอนนี้พี่น้องคะเปาโลกล่าวเป็นในถึงหลายสิ่งในที่นี้ฉะนั้นเราตระหนักว่าระบบของโลกปัจจุบันนั้นชั่วร้ายค่ะพี่น้องและอยู่ภายใต้การครอบครองของผีมารซาตานวิญญาณชั่วฉะนั้นพี่น้องคะ สิ่งแรก ที่อาจารย์เปาโลเน้นย้ำก็คือเราต้องยืนหยัดต่อสู้กับวิญญาณของโลกนี้ซึ่งอยู่ในรูปแบบต่างๆที่เป็นที่ชื่นชอบและมีอย่างมากในโลกนี้ด้วยการที่เราจะประกาศความจริงและมาตรฐานอันชอบธรรมของพระวจนะของพระเจ้าคือดำเนินชีวิตอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าต่อสู้ด้วยพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องคะอย่าลืมนะคะหนึ่งเปโตรบอกว่าผีมารซาตานวนเวียนอยู่รอบชีวิตของเราและต้องการเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ คนที่มันจะกัดกินได้คือคนแบบไหนคะพี่น้องคือคนอ่อนแอคนที่ไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้าคนที่ไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าคนที่ละเลยความสัมพันธ์กับองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องคะเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับเราทั้งหลายฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วอย่าปล่อยให้ช่วงเวลาที่เราเผชิญปัญหาพี่น้องคะอยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่จงใช้เวลานั้นกับองค์พระเยซูคริสต์ค่ะพี่น้องนั้นสิ่งนี้อาจารย์เปาโลเตือนเราเพื่ออะไรคะเพื่อเราจะไม่ลอกเลียนแบบหรือดำเนินตามค่านิยมของโลกนี้นะคะ อย่างที่สองเราต้องดูหมิ่นเกลียดชังสิ่งที่ชั่วพี่น้องคะเราต้องดูหมิ่นเกลียดชังสิ่งที่ชั่วรักสิ่งที่ชอบธรรม และปฏิเสธที่จะยอมตัวพี่น้องคะหรือยอมทำตามระบบของโลกหรือรูปแบบของโลกในรูปแบบต่างๆซึ่ง เราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ล้อมรอบอยู่ในคริสตจักรของเราหรือเข้ามาอยู่ในคริสตจักรของเราเราเห็นความแตกแยกในคริสตจักรไหมครับพี่น้องคำพูดเพียงแค่คำเดียวสามารถทำให้พี่น้องแตกคอกันได้หรือทำให้คริสตจักรแตกแยกได้ฉะนั้นพี่น้องคะสิ่งที่เราจะต้องเกลียดชังก็คือความโลภ พี่น้องคะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกวันค่ะพี่น้องความเห็นแก่ตัวการเอาตัวรอดเฉพาะหน้าโอ้พี่น้องคะ อันนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อเราเห็นว่า เศรษฐกิจตกต่ำนะคะโควิดระบาดระบาดรอบสองผู้คนที่มีเงินที่มีธุรกิจต่างก็เอาตัวรอดเฉพาะหน้าเอาตัวเองรอดไว้ก่อนคนอื่นช่างมันสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงด้วยค่ะพี่น้อง เราต้องเกลียดชังสิ่งที่มันเป็นกลอุบายทางการเมืองเพื่อต้องการอำนาจบางอย่างความอิจฉาค่ะพี่น้องความเกลียดชังการแก้แค้นหรือการพูดจาหยาบคายพี่น้องคะสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าในเรื่องการพูดจาหยาบคายด้วยนะคะหรือความบันเทิงที่ไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้า นะคะพี่น้องหรือแม้แต่เราเห็นว่ายุคสมัยปัจจุบันการแต่งตัวสิ่งนี้ก็ก็ต้องระวังการแต่งตัวที่ล่อแหลมและไม่สุภาพเรียบร้อยก็อาจจะก่อให้เกิดพี่น้องคะการ ฆ่าข่มขืนหรืออะไรต่างๆที่ตามมาด้วยฉะนั้นพระคัมภีร์ให้เราให้เราลอกเลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์ฉะนั้นพี่น้องคะกระแสสังคมในปัจจุบันทำให้พวกเราหลงไปได้ง่ายๆเพราะเราเห็นว่าเราเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในสังคมปัจจุบันอาจจะทำให้เราพลาดในการที่จะทำตามคนในยุคปัจจุบัน และอย่างที่สามพี่น้องคะเราต้องเปลี่ยนแปลงความคิดให้สอดคล้องกับความคิดของพระเจ้าด้วยการอ่านและใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องคะสิ่งเหล่านี้จะนำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงนิรันดร์ของพระเจ้าเราจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์พี่น้องคะสิ่งที่ข้าพเจ้าเน้นย้ำกับพี่น้องเสมอว่าการมาโบสถ์เพียงแค่วันอาทิตย์ไม่ได้ทำให้พี่น้องเปลี่ยนกับพี่น้องแต่การใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันการมีเวลากับพระเจ้าทุกๆวันการอธิษฐานกับพระเจ้าทุกๆวันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตฝ่ายวิญญาณการเปลี่ยนภายในค่ะพี่น้อง พี่น้องคะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าหรือไม่ได้การไม่ได้ใช้เวลาในการอ่านพระคัมภีร์เราจะถูกเปลี่ยน พี่น้องคะอย่าลืมนะคะว่าพี่น้องคนที่เป็นผู้สอนอาจารย์พระคริสตธรรมพี่น้องครับผู้นำอาจารย์ศิษยาภิบาลต่างเขาใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าเปลี่ยนความคิดของพวกเขาจริงๆพวกเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าพี่น้องเลยค่ะพี่น้องเราเท่าเทียมกันแต่ที่เราไม่เท่าเทียมกันก็คือเราใช้เวลาต่างกันเรายอมให้พระวจนะคำของพระเจ้าเข้ามามีส่วนในชีวิตของเราต่างกัน พี่น้องคะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากกับการที่เราถูกเปลี่ยนเหมือนพระเยซูคริสต์หรือการที่เราได้ยินเสียงองค์พระเยซูคริสต์ในทุกทุกเช้า หนุนใจพี่น้องเหลือเกินพี่น้องคะวันนี้พี่น้องสามารถพบฤทธิเดชแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระเจ้าได้ด้วยการเข้ามาใช้เวลากับพระเจ้าวันนี้พี่น้องคะเราจะถูกสร้างเป็นคนใหม่จะถูกเปลี่ยนเป็นคนใหม่พี่น้องคะอย่างที่ข้าพเจ้าพูดไปเราเริ่มต้นเกลียดชังความชั่วต่อสู้กับวิญญาณแห่งความชั่วร้ายไม่ยอมหลงกลพวกมันนะคะแล้วก็ยอมเปลี่ยนแปลงด้วยการให้พระวจนะของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราให้ความคิดของเราสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอเสมอค่ะพี่น้อง ขอพระเจ้าเมตตาเราและยิ่งกว่านั้นพี่น้องคะเราขอบพระคุณพระเจ้าที่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าประทับอยู่ในชีวิตของเราและพระองค์จะทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยให้กับพี่น้องพี่น้องคะวันนี้ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสแบ่งปันพระคำของพระเจ้าและเชื่อว่าจะเป็นพระพรสำหรับพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ด้วยขอพระเจ้าอวยพรค่ะ